วันนี้บริเวณชั้น2นะครับ เราจะทำการปรับพื้นนะ ที่เห็นเป็นเหล็ก dowel เสียบตรงนี้เราจะมีการถ่ายระดับไว้ว่าเราจะเทปรับถึง ระดับตรงไหนนะครับ ในส่วนที่เราเทปรับตรงนี้ เราจะปูไวเมทไปด้วยเพื่อความแข็งแรงนะฮะส่วนอัตราส่วนผสมคอนกรีตที่เราจะเทปรับเนี่ย1ต่อ2ต่อ4ก็คือปูน1ส่วน ทราย2ส่วนแล้วก็หิน4ส่วน หินที่เราใช้ตรงนี้เราปรับบางเราใช้เป็นหินเกล็ดนะครับ ส่วนก่อนที่เราจะทำการ ปรับพื้นอ่ะ ทางช่างก็จะลงน้ำยาประสานคอนกรีตเพื่อให้ตัวคอนกรีตเก่าและคอนกรีตใหม่เนี่ยมันมีการยึดเกาะกันนะครับ มันจะได้ไม่ร่อนในอนาคต ประมาณนี้ครับ
Okay, let's go.